อาหารอีกอย่างที่อยู่ในความทรงจำของฤดูน้ำหลากที่สุโขทัย ก็คือแกงปลาค้าวครับ ตอนผมยังเด็ก ปลาค้าวตัวใหญ่มาก ตัวหนึ่งยาวเป็นเมตร หนัก 10 กิโลขึ้นไปเลยทีเดียวครับ พอได้ปลาสดๆมาถึงบ้าน ย่าติก็ไม่รอช้า เดินไปเก็บสมุนไพรรอบบ้าน ทั้งข่าตะไคร้ ลูกมะกรูด ใบกะเพราดอกกะเพราผักชีใบใหญ่ ดอกผักชี กลับมาโขลกเครื่องแกงกันสดๆ กลิ่นหอมไปทั้งครัวเลยครับ แม่วาเล่าว่าเมนูนี้เรียนมาจากย่าติครับ สวัสดีครับ และนี่คือ Aroi Dee Kim Wa จากครัวแม่วา ถึงโต๊ะอาหารคุณ มาดูเครื่องปรุงกันครับ ปลาค้าวสดๆ หั่นเป็นชิ้นหนา ผักชีใบใหญ่ บางคนเรียกผักชีใบเลื่อยหรือผักชีฝรั่งครับ ในเมนูนี้ผักชีใบใหญ่จะเป็นพระเอกเลยครับ นอกจากช่วยกลบกลิ่นคาวปลาได้ดี ยังมีกลิ่นเขียวแรงๆที่ช่วยพยุงเครื่องแกงให้มีมิติ ใบกะเพรา พริกหนุ่มพริกเหลืองพริกแดง หัวกะทิ หางกะทิ น้ำปลา เครื่องแกงของเราครับ ตะไคร้ซอย ผิวมะกรูด ข่าแก่หั่นแว่น หอมแดง กระเทียม รากผักชี พริกขี้หนูสวน พริกแห้งเม็ดใหญ่ พริกแห้งเม็ดเล็ก พริกไทยขาว ลูกผักชี เกลือ กะปิ เครื่องแกงของเราพร้อมแล้วครับ เริ่มทำพริกแกงกันครับ เริ่มจากคั่วลูกผักชีให้หอมก่อน แล้วตักพักไว้ ตามด้วยพริกไทยขาวคั่วพอหอม ตักใส่จานพักไว้เหมือนกันครับ จากนั้นเตรียมเครื่องปั่น ใส่เครื่องแกงทั้งหมดลงไปเลยครับ ผิวมะกรูด ข่า ตะไคร้ รากผักชี กระเทียม หอมแดง พริกขี้หนู พริกแห้งทั้งสองแบบ ตามด้วยพริกไทยคั่ว ลูกผักชีคั่ว เกลือ และกะปิ เติมน้ำเปล่าเล็กน้อยให้พอปั่นได้ครับ ใช้ความเร็วปานกลางนะครับ อย่าให้เนื้อละเอียดเกินไป อยากให้พอมีเนื้อหยาบหน่อยครับ ถึงเวลาลงมือแกงแล้วครับ ตั้งกระทะใช้ไฟอ่อน ใส่หัวกะทิลงไปก่อน ค่อยๆคนอย่าให้ไหม้นะครับ พอกะทิเดือดจนเริ่มแตกมัน เทพริกแกงที่เราปั่นไว้ลงไปเลยครับ มันคนอยู่ตลอดเวลาระวังพริกแกงไม่ก้นกระทะครับ ผัดให้พริกแกงหอมก่อน แล้วใส่ปลาค้าวลงไป ราดน้ำปลาลงไปที่ขอบกระทะ กลิ่นมันหอมฉุยขึ้นมาเลยครับ อย่าเพิ่งคนรอสักพักให้น้ำแกงเดือด แล้วค่อยๆกลับชิ้นปลาด้วยความนุ่มนวลนะครับ
ใส่มะเขือพวงมีหน่อย
ล้างโถปั่นด้วยน้ำแล้วเทตามลงไป เปิดไฟแรง แล้วตามด้วยหางกะทิครับ
มันเยอะเลยเนี่ย
รอให้น้ำแกงเดือดอีกครั้ง ใส่พริกสดทั้ง3สีลงไป แล้วโรยผักชีใบใหญ่ซอยตามไป ชิมดูครับ รสชาติต้องเผ็ดเค็มและมันจากกะทิ พอได้ที่แล้วเติมใบกะเพราลงไปเป็นกลิ่นปิดท้ายก่อนปิดแก๊ส กลิ่นหอมมากเลยครับ
ตักใช่ไหม
ได้เวลาตักใส่ถ้วยแล้วครับ แกงปลาค้าวย่าติแม่วา เมนูนี้จะเผ็ดร้อนชัด เค็มกลมกล่อมจากเกลือกะปิน้ำปลา มันนุ่มจากกะทิ ปลาค้าวเนื้อแน่นนุ่มไม่ยุ่ย พอกัดเจอใบผักชีใบใหญ่หรือใบกะเพรา กลิ่นผักชีใบใหญ่จะลอยนำ ตามด้วยกลิ่นหอมฉุนของกะเพราสดแบบป่าๆ ถ้าเคยเดินเข้าป่าหลังฝน จะรู้เลยว่ากลิ่นมันเหมือนกันมาก เขียวสดหอมสมุนไพร น้ำแกงจะมีสีแดงเข้มอมส้มจากพริกแกง กับสีเขียวสดจากกะเพราและผักชีใบใหญ่ สีสันเหมือนภาพวาดธรรมชาติบนจานข้าวเลยครับ เมนูนี้เป็นเมนูในความทรงจำที่รสชาติกลมกล่อมไม่เหมือนใคร กลิ่นหอมไม่ซ้ำใคร และทำให้ผมนึกถึงย่าติทุกครั้งที่ได้กลิ่นผักชีใบใหญ่ในหม้อแกงครับ ถ้าเพื่อนๆชอบเมนูนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroi Dee Kim Wa กันด้วยนะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดสูตรอร่อยจากแม่วาในคลิปหน้าครับ วันนี้แม่วาและลูกชายขอตัวไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ ติดตามแม่วาไว้ เดี๋ยวมีของอร่อยมาฝากอีกนะ